สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับแหล่งเรียนรู้ทางด้านไอทีนะครับผมครับคลิปวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการปิดนะครับรับคำขอส่งข้อความบน Messenger นะครับหรือปิดนะครับไม่รับ ข้อความ Messenger จากผู้ที่ไม่ใช่เป็นเพื่อนเราในเฟซนะครับก็คือคุณผู้ชมหลายๆท่านเลยครับเกิดปัญหาที่ว่านะครับ Messenger นะครับหรือข้อความนะครับที่บุคคลที่เราไม่รู้จักนะครับหรือเป็นคนอื่นที่ส่งมาก่อกวนนะครับหรือ Messenger ที่ไม่โอเคนะครับหรือ Messenger ที่อันตรายนะครับส่งมาที่ Messenger เราบน Facebook เยอะมากนะครับและคราวนี้เขาไม่ได้เป็นเพื่อนเราในเฟซด้วยนะครับเขาส่งข้อความมาคราวนี้เราต้องการจะปิดข้อความส่วนนี้นะครับโดยที่ไม่รับข้อความจากคนที่ไม่ใช่เพื่อนนะครับบนเฟซ วิธีการปิดนะครับไม่ยากเลยนะครับก่อนอื่นให้คุณผู้ชมมาที่ Messenger ครับ แล้วก็ไปที่มุมบนซ้ายมือครับเป็นรูปโปรไฟล์ แล้วก็มาที่ ความเป็นส่วนตัวนะครับให้เราคลิกเข้าไป แล้วก็มาที่การนำส่งข้อความครับ แล้วก็หาให้คุณผู้ชมนะครับมาหาคำว่าเพื่อนของเพื่อนบน Facebook นะครับ ให้คุณผู้ชมมาที่ไม่รับคำขอครับตรงนี้นะครับอ่าหลังจากนั้นกดย้อนกลับ แล้วให้มาดูตรงนี้ครับผม มาที่คนอื่นๆบน Facebook ด้วยครับ แล้วก็มาไม่รับข้ออ่าไม่รับคำขอนะครับคนอื่นๆบน Facebook ก็คือคน ที่ อยู่บน Facebook นะครับเราสามารถปิดไม่รับข้อความตรงนี้ได้นะครับผม อ่าโอเคหลังจากนั้นนะครับ มาที่บัญชีบน Instagram นะครับก็คือไม่รับคำขอ นี่ครับ นี่คือการตั้งค่านะครับ ที่เราไม่รับคำขอนะครับของเพื่อนนะครับบน Facebook หรือ Messenger ส่งข้อความมานะครับ เป็นการปิดเลยนะครับแบบ private สูงมากนะครับคือเป็นความส่วนตัวสูงนะครับ หรือคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ต้องการจะยกเลิกก็เหมือนเดิมครับเข้าไปแล้วก็มาที่คำขอส่งข้อความหรือมาแชทก็ได้ครับตรงนี้ ตรงนี้ก็มาตั้งเป็นคำขอส่งข้อความนะครับส่วนบัญชี Instagram ก็เหมือนกันครับคำขอส่งข้อความแค่นี้เองครับ วิธีการเปิด ให้มีการส่งข้อความมาหาเราได้นะครับหรือเป็นสาธารณะนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับการตั้งค่านะครับผมไม่ให้ คนที่ไม่ใช่เพื่อนส่งข้อความหรือไม่ให้เพื่อนส่งข้อความมานะครับอันนี้คือ เทคนิคง่ายๆเลยครับสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ทราบนะครับลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ เพื่อแก้ปัญหานะครับข้อความที่ไม่พึงประสงค์นะครับส่งมาหาเรานะครับมาก่อกวนเราเราสามารถใช้ตรงนี้ได้นะครับคนที่มาส่งนะครับถ้าเราตั้งเป็น ไม่รับคำขอนะครับ ต่อให้เขาส่งเรามามาขนาดไหนนะครับ เราก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าทางระบบไม่แจ้งเตือนมาให้เราแน่นอนนะครับ ส่วนในฝั่งนั้นเขาก็ส่งได้ปกติแล้วครับ แต่ว่าเราจะไม่รู้ เพราะว่าเขาไม่แจ้งเตือนนะครับผม อันนี้ก็คือการแก้ปัญหานะครับผม โอเคครับผม ส่วนคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปวันหน้าอยากให้ผมสอนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ส่วนคลิปวันนี้ เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel แหล่งเรียนรู้ทางด้านไอที สวัสดีครับ